เที่ยวเมืองไทยนี่แสนสบาย มีอะไรให้ทำมากมาย ขึ้นภูเขาหรือจะไปหาดทราย มีแต่คนต้อนรับทักทาย พาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปด้วยกันไม่มีเดียวดาย อยากจะไปไหนพวกคุณก็ไป แต่ว่าฉันนั้นจะไปเชียงราย ฉันนั้นจะไปเชียงราย แต่ว่าฉันนั้นจะไปเชียงราย ฉันนั้นจะไปเชียงราย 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 ฉันนั้นจะไปเชียง เที่ยวเมืองไทยนี่แสนสบาย มีอะไรให้ทำมากมาย ขึ้นภูเขาหรือจะไปหาดทราย มีแต่คนต้อนรับทักทาย พาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ไปด้วยกันไม่มีเดียวดาย อยากจะไปไหนพวกคุณก็ไป แต่ว่าฉันนั้นจะไปเชียงราย ฉันนั้นจะไปเชียงราย แต่ว่าฉันนั้นจะไปเชียงราย ฉันนั้นจะไปเชียงราย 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 ฉันนั้นจะไปเชียงราย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ฉันนั้นจะไปเชียงราย
โอ้ยหนักผัก เรียบร้อยครับ ใหญ่อยู่ครับ โอ้ยมินมินมิน ปุ๊บ เรียบร้อยครับ โอ้โหตัวไม่ใช่เล็กๆเนี่ย ดูไซส์กันครับโอ้โห คิดว่าตัวเล็กนั่นน่ะกัดต๊อบต๊อบต๊อบดูขนาด โอ้โห ดูไซส์ครับ ดูไซส์ครับ ก็ น่าจะโลได้นะครับ หรือว่า ขาดหน่อยๆ8 ขีด 9 ขีดได้อยู่ครับ โอ้โหสุดยอดอีเป็ดเบ็ดเดียวครับ อีเป็ดเบ็ดเดียวครับ โอเคครับสุดยอดครับผม